ครูก้อยคะหนูทำ ICSI มาหลายรอบไม่เคยได้ตัวอ่อนเลยขอวิธีบำรุงที่จะไปทำรอบต่อไปหน่อยนะคะ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการบำรุงนะคะ เตรียมตัวที่จะไปทำ ICSI ให้เพิ่มโอกาสในการสำเร็จให้ฟังนะคะ ขั้นแรกนะคะ การเตรียมตัวในการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ย คุณแม่ๆต้องเข้าใจว่าเราต้องบำรุงสิ่งที่เป็นวัตถุดิบของเราก่อนนะคะ โดยผู้หญิงเนี่ยจะต้องเริ่มจากการบำรุงไข่ แล้วคุณผู้ชายก็ไปเริ่มที่การบำรุงสเปิร์มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะมีการจับสเปิร์มมาเจาะกับไข่แล้วเลี้ยงเป็นตัวอ่อนนะคะ แล้วนำตัวอ่อนเนี่ยเข้าไป freeze จากนั้นก็เริ่มมาบำรุงผนังมดลูก แต่ตอนนี้ปัญหาของคุณแม่คือมันไม่ผ่านตั้งแต่ไข่ เริ่มต้นสิ่งแรกคือการบำรุงไข่ค่ะ เรามาดูโภชนาการในการบำรุงไข่นะคะ ว่าจะต้องเริ่มทานอะไรกันบ้างหนึ่งเลยค่ะ คุณแม่ๆต้องไปเน้นที่โปรตีนมากๆนะคะ โดยตัวนี้นะคะ มีงานวิจัยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดชัดเจนค่ะว่าให้ทานโปรตีนเพิ่มขึ้น สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วไปลด carb ลง ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะช่วยเพิ่มตัวอ่อนให้ถึงระยะ blastocyst ได้ถึง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และเพิ่มอัตราการตั้งครรภ์จาก สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
มีโปรตีนที่ครูก้อยแนะนำไหมคะ
โอเคค่ะ โปรตีนนะคะ คือคุณแม่เนี่ยถ้าเป็นโปรตีนจากสัตว์กินไข่ต้มวันละสองฟอง ปลาวันละหนึ่งฝ่ามือ งดนมวัวแล้วไปทานนมแพะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโปรตีนจากพืชเน้นโปรตีนจากถั่วนะคะ เช่นโปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนจากถั่วลูกไก่นะคะ หรือว่าพวกงาดำ โปรตีนจากธัญพืชต่างๆ หรืออาจจะทานตัวโปรตีนเสริมที่เป็น plant based protein นะคะ โดยเลือกโปรตีนนะคะ ที่ถูกออกแบบมาสำหรับกลุ่มคุณแม่ที่เตรียมตัวตั้งครรภ์โดยเฉพาะค่ะข้อสองสำคัญนะคะ ก็คือนอกจากเพิ่มโปรตีนแล้วให้ไปลด carb ด้วยนะคะ ถ้าเราจะทาน carb ก็ให้เน้นไปที่ carb เชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ตัวนี้มีงานวิจัยของ The American Society of Reproductive Medicine นะคะ พบว่าผู้หญิงที่จะเข้าทำเด็กหลอดแก้วนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนโภชนาการนะคะ ให้ไปลด carb ลง แล้วก็ไปเน้นโปรตีน โดยเน้นโปรตีนจากพืชมากๆเนี่ยนะคะ blastocyst เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยให้ทาน carb ที่มันเป็น carb เชิงซ้อนนะคะ พวกข้าวกล้องนะคะ ข้าวขาวไม่ต้องทาน หรือว่าทานพวกธัญพืชต่างๆเนี่ยค่ะ พวกงาดำนะคะ พวก grain ต่างๆที่มีคุณภาพนะคะ เมล็ดแฟลกซ์นะคะ เมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ พวกนี้นะคะ ทานแบบนี้ก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดอินซูลินนะคะ ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้ส่งผลต่อการตกไข่ แล้วก็ส่งผลต่อการตั้งครรภ์อีกด้วยค่ะสามค่ะ ต้องทานกรดไขมันดีด้วยนะคะ ซึ่งจากงานวิจัยนะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร The American Journal of Clinical Nutrition เมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ พบว่าการที่ผู้หญิงเราเนี่ยรับประทานไขมันดีนะคะ ในกลุ่มของโอเมก้าสามนะคะ ก็จะช่วยให้ฮอร์โมนสมดุลนะคะ การตกไข่ปกติ รวมถึงคุณภาพไข่ดีขึ้นด้วยนะคะ โดยจะไปเพิ่มปริมาณของโปรเจสเตอโรน แล้วก็เอสโตรเจนนะคะ ทำให้ผนังมดลูกเรียงตัวหนาดีด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันมะกอกนะคะ หรือว่าน้ำมันแกกออยนะคะ น้ำมันจากงา น้ำมันกระเทียมพวกนี้ยังมีส่วนช่วยในการเพิ่มการเจริญเติบโตของตัวอ่อนอีกด้วยค่ะสามารถเลือกทานน้ำมันดีนะคะ ที่อยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมได้นะคะ โดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้หญิงที่เตรียมตัวตั้งครรภ์โดยเฉพาะค่ะ สี่นะคะ ข้อนี้สำคัญค่ะ ก็คือคุณแม่ๆเนี่ยนะคะ ต้องทานสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เพราะมันมีงานวิจัยชัดเจนนะคะ ที่พูดถึงการทำเด็กหลอดแก้ว แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเซลล์ไข่เนี่ยมันถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระ ดังนั้นนะคะ เราต้องทานสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปค่ะ มีงานวิจัยนะคะจาก Scientific Report เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ พบว่านะคะ แอสตาแซนทีนค่ะ สามารถช่วยปรับปรุงนะคะ พัฒนาการของเซลล์ไข่และก็ตัวอ่อนได้นะคะ โดยการเพิ่มความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ไปลดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้ อีกตัวหนึ่งค่ะ Coenzyme คิว เท็น ตัวนี้ขาดไม่ได้นะคะ เพราะมีงานวิจัยเยอะค่ะ ตีพิมพ์ในวารสาร Fertility and Sterility นะคะ เมื่อปี สองพันเก้า พบว่า Coenzyme คิว เท็น นะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของรังไข่ แล้วก็เพิ่มคุณภาพไข่อีกด้วยค่ะ Resveratrol ตัวนี้กำลังมาแรงเหมือนกันนะคะ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Reproductive Toxicology เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองค่ะ เป็นสารประกอบที่พบในไวน์แดง หรือว่าในผลไม้ประเภทองุ่นนะคะ ตัวนี้มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระค่ะ พบว่า Resveratrol นะคะ มีผลในการรักษาศักยภาพในการปรับปรุงการทำงานของรังไข่โดยตรงด้วยค่ะ ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของเซลล์ไข่นะคะ และความสามารถในการพัฒนาของ embryo ไปจนถึงระยะ blastocyst ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังเจองานวิจัยที่พูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่อยู่ในน้ำมะกรูดตัวอย่างเช่นพวกวิตามินซีไบโอฟลาโวนอยด์แล้วก็ควอซิทีนนะคะที่พูดถึงการลดภาวะไข่ฝ่ออีกด้วยค่ะ ห้านะคะสำคัญมากๆเลยที่ขาดไม่ได้ของคนที่เตรียมตัวจะไปทำเด็กหลอดแก้วก็คือทานวิตามินบำรุงไข่ค่ะ ซึ่งตัวนี้มีงานวิจัยนะคะที่พูดถึงการทานวิตามินเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปเก็บไข่ จากงานวิจัย The Impact of Preconceptional Multiple Micronutrient Supplementation on Female Fertility ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Clinical Medicine Insight Women Health นะคะเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะเขาได้รวบรวมการศึกษาถึงความสำคัญของ Micronutrients ก็คือในเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุนะคะเขาพบว่าผู้หญิงที่วางแผนท้องควรได้รับวิตามินและแร่ธาตุล่วงหน้าก่อนการตั้งครรภ์เพราะ หนึ่ง นะคะจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการพิการของทารกในครรภ์นะคะ สอง ช่วยส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเซลล์ไข่นะคะ สาม ค่ะช่วยเพิ่มอัตราการปฏิสนธินะคะ สี่ ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะ โดยวิตามินนะคะที่แนะนำนะคะนั่นก็คือพวกโฟลิกนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวันติดต่อกัน สาม เดือนนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของอินโนซิทอลด้วยค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของเซลล์ไข่นะคะ นอกจากนี้ก็คือควรทานวิตามินดี เพราะว่ามีงานวิจัยที่ตีพิมพ์นะคะ พบว่าผู้หญิงที่มีวิตามินดีในร่างกายสูงไม่ได้ขาดวิตามินดีเนี่ยนะคะ จะมีอัตราการตั้งครรภ์โดยการใช้เทคโนโลยีเจริญพันธุ์ทางการแพทย์มากกว่าผู้หญิงที่มีวิตามินดีต่ำนะคะ แล้วก็ทานพวกวิตามินซีค่ะ จากงานวิจัยเนี่ยพบว่าผู้หญิงที่ทานวิตามินซีนะคะจะช่วยส่งเสริมให้เซลล์ไข่เนี่ยเพิ่มอัตราการพัฒนาไปเป็นตัวอ่อนระหว่างการปฏิสนธิได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และช่วยเพิ่มการพัฒนาไปจนถึงบลาสโตซิสได้ถึง สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครูก้อยสรุปให้อีกครั้งได้ไหมคะ
โอเคค่ะสำหรับคนที่ต้องการบำรุงไข่เตรียมตัวจะไปทำ ICSI แล้วอยากเพิ่มโอกาสสำเร็จต้องบำรุงร่างกายไปให้พร้อมก่อนนะคะ ห้า ข้อค่ะจำเลยค่ะ หนึ่ง เพิ่มโปรตีนค่ะ สอง ลด carb แล้วก็ไปงดหวาน สาม ก็คือทานกรดไขมันดี สี่ เสริม antioxidant ห้า ทานวิตามินบำรุงไข่ที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้มีบุตรยากโดยตรงค่ะ ซึ่งการเตรียมความพร้อมทั้งหมดนี้สามารถช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน เช่นเพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่ เพิ่มโอกาสในการพัฒนาของตัวอ่อนให้ไปถึงบลาสโตซิส ปรับสมดุลฮอร์โมนให้พร้อมก่อนที่จะมีการใช้ยากระตุ้นไข่ สี่ เป็นการเสริมความพร้อมของผนังมดลูกให้มีการหนาตัวขึ้น ห้า ป้องกันการเสียหายของไข่ หก ก็คือเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์อย่าลืมนะคะแม่ๆ การเพิ่มโอกาสสำเร็จต้องโฟกัสที่ตัวเราด้วยนะคะ โภชนาการต้องดี เทคโนโลยีต้องถึงค่ะ กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วสำคัญที่สุดก็คือคุณภาพเซลล์ไข่ของเรา อย่าลืมดูแลตัวเองก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จนะคะ และอย่าลืมติดตามสาระความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยาก และการเตรียมตัวตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพได้ที่ baby and mom dot co dot th ค่ะ